สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็มีข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับและแน่นอนครับวันนี้ Oaker มีคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามครับหลังจากที่ U20 ของเวียดนามนะครับได้พ่ายแพ้กับทีมดึกซางนะทีมที่มีน้องวุ้นทิชยาแล้วก็มีน้องดาวกติกาเนี่ยลงเล่นไป 3-0 เซตแบบขาดขาดเลยนะครับเพื่อนๆ 14-25 13-25 และ 15-25 ครับทำให้บรรดาคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามครับดูไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ครับแล้วเขาก็มีพูดด้วยนะครับว่าถ้าเจอกับทีมชาติไทยนะครับด้วยสภาพทีมแบบนี้ไม่รอดแน่ๆนะครับเพื่อนๆและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์ต่างๆของแฟนเวียดนามจะเป็นอย่างไรวันนี้ Oaker จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก็เริ่มต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับถ้วย VTV 9 นะครับของเวียดนามนะครับซึ่งแน่นอนว่าในถ้วยนี้นะครับก็มี U20 ของทีมชาติไทยเนี่ยไปลงแข่งขันด้วยนะครับแล้วก็มี U20 ของเวียดนามแข่งขันด้วยรวมถึงนะครับมีทีมจากญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือ PFU Blue Cat และมีทีมจากจีนมาร่วมแข่งขันด้วยนะครับทำให้เนี่ยมีทีมที่ร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ4ประเทศนะครับก็จะมี U20 ทีมชาติไทยนะครับ U20 ทีมชาติเวียดนามทีมจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทีมจากจีนนะครับส่วนทีมจากเวียดนามเนี่ยจริงๆนอกจาก U20 แล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังมีสโมสรต่างๆในเวียดนามลงแข่งขันด้วยนะครับทำให้รายการนี้ดูน่าสนใจมากๆนะครับและคู่เปิดสนามครับก็ได้เปิดสนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือการแข่งขันระหว่าง U20 ของเวียดนามเจอกับทางด้านของทีมดึกซางนะครับซึ่งทีมดึกซางเนี่ยก็จะมีน้องดาวกติกาแล้วก็น้องวุ้นทิชยาร่วมทีมอยู่ด้วยนะครับผลออกมาครับเป็นทางฝากฝั่งของ U20 ของเวียดนามครับพ่ายแพ้กับดึกซางไปเนี่ย 3-0 เซตเลยนะครับเพื่อนๆ 14-25 13-25 และ 15-25 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แพ้ค่อนข้างที่จะขาดพอสมควรนะครับจริงๆเนี่ยแพ้ 3-0 แพ้ได้นะในมุมมองของโอ๊คเพราะว่าทีมดึกซางเนี่ยก็มีแต่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับส่วนทางด้านของ U20 เวียดนามเนี่ยก็อาจจะมีเด็กๆอะไรแบบนี้แต่ว่าการแพ้นะครับโอ้โห 14-25 13-25 และ 15-25 เนี่ยค่อนข้างที่จะขาดพอสมควรนะครับทำให้แฟนๆของเวียดนามเนี่ยครับก็ดูจะไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์มาฝากนะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่า U20 ของเราเนี่ยไม่มีความหลากหลายเอาซะเลยฉันคิดว่าเจอ U20 ของทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะไม่รอดและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะต้องเล่นให้หลากหลายมากกว่านี้ U20 พวกเราต้องทำให้ดียิ่งขึ้น และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ของเราเนี่ยเล่นดูจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่เลยนะอนาคตมันช่างมืดมัวนี่มุมมองของเขานะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดึกซางมาดีจริง U20 ของเราก็โอเคแต่ฉันคิดว่ามันจะขาดไปสักนิดนึงในเรื่องของผลสกอร์และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโชคดีมากๆที่ U20 ของเราเนี่ยได้เรียนรู้ประสบการณ์ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ขาดแต่ว่าเราได้เจอกับทีมที่แข็งแกร่งแน่นอนว่าเราจะได้ประสบการณ์ตรงนี้ไปเยอะมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันไม่แปลกใจที่ U20 ของเวียดนามเนี่ยพ่ายแพ้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแมตช์นี้มันดูง่วงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอายุเท่านี้ใช่ไหมที่จะเจอกับทีมชาติไทย U20 ประมาณว่าชุดนี้ใช่ไหมอายุ 20 นี้ใช่ไหมที่จะเจอกับทีมชาติไทย U20 ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า U20 ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเราไปชิงแชมป์เอเชียด้วยสภาพนี้พวกเราแพ้เขาแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทางสโมสรเนี่ยพวกเขาเล่นดีมากๆเลยนะส่วน U20 ของเราเนี่ยจะต้องพัฒนากันต่อไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างขาดเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือโอกาสของ U20 ที่จะได้เรียนรู้เก็บบทเรียนครั้งนี้เป็นประสบการณ์และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องพัฒนาขึ้น U20 ของเราถ้าเล่นสภาพนี้สู้ทีมชาติไทยไม่ได้แน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเอาใจช่วย U20 เก็บครั้งนี้เป็นประสบการณ์ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเด็ก U20 ของเรายังเด็กมากหาประสบการณ์กันต่อไปและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า U20 ของเวียดนามเนี่ยต้องพัฒนาขึ้นอย่างหนักหน่วงและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเล่นไม่ดีเลยเราจะต้องมีความหลากหลายให้ได้มากกว่านี้ U20 ของเราจะต้องทำให้เต็มที่มากกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน้องๆ U20 เนี่ยเขายังเด็กกันอยู่เลยเราอย่าคาดหวังมากเกินไปให้กำลังใจกันดีกว่าแอดอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับรู้สึกว่าให้กำลังใจกันไปก่อนนะโอ้แต่แฟนเวียดนามเขาก็เดือดพอสมควรนะเพื่อนนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแข่งขันเนี่ยมันดูเคี่ยวมากๆมันยากเกินไปสำหรับเด็กๆฉันคิดว่าให้เด็กๆเก็บประสบการณ์ตรงนี้ดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะไปเล่น U20 ระดับเอเชียแล้วเราจะชนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเด็กๆเพิ่งอายุไม่ถึง 20 เลยทุกคนฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยต้องเสริมสร้างประสบการณ์แล้วก็เทคนิคให้กับน้องๆนะก็ U20 ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆไม่เกิน 20 มั่ง 20 เต็มมั่งอะไรประมาณนี้อยู่แถวๆนี้นะครับเพื่อนๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 เวียดนามเนี่ยคงแพ้ U20 ของทีมชาติไทย U20 ของทีมชาติไทยเนี่ยเขาดูดีกว่าเยอะเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ของเราเนี่ยแพ้เยอะเกินไปฉันคิดว่าถ้าขึ้นหลัก 20 ได้เนี่ยมันก็จะโอเคนะในมุมมองของโอ๊คก็รู้สึกว่าอาจจะแพ้เยอะไปนิดนึงนะครับคือมันแพ้ได้เพื่อนๆในการเจอกับทีมสโมสรเนาะแต่ว่าแพ้แบบ 13 25 อะไรแบบนี้เยอะไปสักประมาณ 19 25 20 25 อะไรแบบนี้โอ๊คเชื่อว่าคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามก็คงจะไม่เดือดขนาดนี้นะเพื่อนนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสู้ต่อไป U20 คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 เนี่ยจะต้องเก็บประสบการณ์ให้ได้มากกว่านี้ คอมเมนต์เวียดนามต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ครับยังคงเด็กเกินไปเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นคู่ที่อาจจะดูไม่สมดุลสักเท่าไหร่อีกฝั่งนึงเนี่ยมีประสบการณ์มากๆส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยยังคงต้องหาประสบการณ์ต่อไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 เวียดนามเนี่ยแพ้ให้กับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนถ้าเรายังเล่นแบบไม่มีแท็กติกแบบนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดู U20 เวียดนามเล่นแล้วเศร้ามากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ของเราเนี่ยต้องพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันดู U20 แล้วมันน่ากังวลจริงๆพวกเราจะต้องเสริมสร้างกลยุทธ์เสริมสร้างแท็กติกเสริมสร้างประสบการณ์ให้ได้มากขึ้นไม่ฉะนั้นเราแย่แน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ถ้าไปเล่นด้วยสภาพนี้พวกเราไม่รอดในการชิงแชมป์เอเชียแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ของเราจะต้องหาประสบการณ์ให้ได้มากกว่านี้ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่ฮกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ U20 ของเวียดนามเนี่ยพ่ายแพ้ในรายการ VTV 9 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันสู้ลำบากเพื่อนๆอีกฝั่งหนึ่งเขาเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าคะแนนมันก็อาจจะขาดไปนิดนึงเนาะที่แฟนๆเวียดนามก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับถ้าจบสัก 20 25 ทุกๆเซตอะไรแถวๆเนี้ยเขายังโอเคแต่เนี้ยเขาเรียกสกอร์มันดูขาดไปนิดนึงนะครับและพวกเขาก็มองว่ากลยุทธ์เนี่ยสู้ไม่ได้นะครับต้องมีกลยุทธ์มากกว่านี้ถ้าไปด้วยสภาพนี้ในระดับเอเชียสู้ไม่ได้แน่ๆและพวกเขาก็บอกเลยครับว่าสู้ทีมชาติไทย U20 ลำบากแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ subscribe กระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ